ทันใจ โอมสีสีสีงามดังพระพักพระรักหน้าทองผิวพรรณมึงทองหน้ามึงทองชายเห็นชายรักหญิงเห็นหญิงรักผู้คนต้องใจพิศวาพิสมัยอาคัจฉายะอาคัจฉายีสังสีโมนาโมนาสังสีอิติอิตังสมาสมาเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภวาสนาเศรษฐีรวยสำเร็จโชคดีทันใจ
ออกมากี่โมงนะเก้าโมง
โอมสีสีสีมึงงามดังพระพักพระรักหน้าทองผิวพรรณมึงผุดทองหน้ามึงเป็นทองชายเห็นชายรักหญิงเห็นหญิงรักผู้คนต้องใจพิศวาสพิสมัยอาคัจฉายะอาคัจฉายีสังสีโมนาโมนาสังสีเอหิจิตังเปิดเงินทองโชคลาภวาสนาบารมีรวยสำเร็จเศรษฐีโชคดีทันใจ โอมสีสีสีมึงงามดังพระพักตร์รักหน้าทองผิวพรรณผุดทองสุวรรณหน้าทองหญิงเห็นรักชายเห็นชายรักโสยาโสวิอินทเรอิติติตังสมาคมาเอหิพันนังกายพรนังอิติติตังมาริมามา รวยสำเร็จเศรษฐีโชคดีทันใจ
ดังปืน ไอเอ็มใหม่เอฟ
โอมสีสีสีงามดังพระพักตร์รักหน้าทองผิวพรรณผุดทองสุวรรณหน้าทองหญิงเห็นหญิงรักชายเห็นชายรักผู้คนต้องใจพิศวาพิสมัยอาคัจฉายะอาคัจฉายีหน้าสังสีมังคลมาเอหิจิตังเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภวาสนาเศรษฐีปิยังมมังนะเมติรวยสำเร็จเศรษฐีโชคดีทันใจ โอมสีสีสีงามดังพระพักตร์พระรักหน้าทองผิวพรรณผุดทองสุวรรณหน้าทองหญิงเห็นหญิงรักชายเห็นชายรักผู้คนต้องใจพิศวาพิสมัยอาคัจฉายะอาคัจฉายีโมนาสังสีสังสีโมนาเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภวาสนาบารมีเจ้าคนนายคนรวยสำเร็จเศรษฐีโชคดีทันใจ โอมสีสีงามดังพระพักตร์รักหน้าทองผิวพรรณมึงผุดทองหน้ามึงเป็นทองชายเห็นชายรักหญิงเห็นหญิงรักผู้ใหญ่พากันอุปถัมภ์อ้วนทั่วไม่ว่าใครเอหีทีตังปิยังมะมาสมาคมากายพรนังเมตตาจิติเมตตาจิตังเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภวาสนาเศรษฐีอุปถัมภ์ค้ำชูรวยสำเร็จเศรษฐีโชคดีทันใจ โอมสีสีสีงามดังพระพักตร์รักหน้าทองผิวพรรณมึงคนทองสวัสดิ์หน้าทองชายเห็นชายรักหญิงเห็นหญิงรักผู้คนต้องใจพิศวาสพิสมัยอาคัจฉายะอาคัจฉามิสังติโมนาโมนาสังติเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภวาสนาเศรษฐีเอหิกายะพันนังอิตังพันนังนะเมติรวยสำเร็จเศรษฐีโชคดีทันใจ